เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้จักได้นำสารธรรม ข้อคิดในทางพระพุทธศาสนา มาสนทนากับท่านสาธุชน ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 13 ในส่วนของรัฐปาลสูตร ได้ กล่าวถึงพระรัฐบาล ซึ่งท่านมีกุศลศรัทธา บวชในพระพุทธศาสนา วันหนึ่งได้พบกับพระเจ้าโกรัพยะ พระเจ้าโกรัพยะก็เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความคุ้นเคยรู้จักกับพระรัฐบาล เนื่องจากว่าตระกูลของพระรัฐบาลแต่เดิมนั้นเป็นตระกูลที่มั่งคั่งร่ำรวย ท่านมีมุมมองในส่วนเกี่ยวกับเรื่องความเสื่อมไว้ว่า คนที่ออกบวชเนี่ย เกิดจาก หลายเหตุหลายปัจจัยด้วยกัน แต่หนึ่งในปัจจัยนั้นก็คือเรื่องของความเสื่อม ท่านมีมุมมองความเสื่อมสี่ส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งคนเราเสื่อมเพราะความชรา อย่างที่สองเสื่อมเพราะความเจ็บไข้ได้ป่วย อย่างที่สามเสื่อมจากโภคทรัพย์ และอย่างที่สี่ เสื่อมจากญาติมิตร ความเสื่อมสี่ประการนี้เป็นมุมมองของพระเจ้าโกรัพยะ ซึ่ง ก็โดยส่วนใหญ่คนที่เข้ามาบวชท่านคิดอย่างนี้ว่าอาจจะเกิดจากความเสื่อมนี้ก็เป็นได้ ในส่วนที่หนึ่งที่เรียกว่า เสื่อมเพราะชราก็หมายความว่า คนเราเนี่ยพอสังขารร่างกายมันร่วงโรยไปตามวัยตามกาลเวลาแล้วเนี่ย มันก็จะให้ไปแข็งแรงเหมือนกับสมัยหนุ่มสาวไม่ได้ เป็นไปไม่ได้มันก็ทำให้เกิดความเสื่อมเรียกว่าเสื่อม ความเสื่อมที่เกิดจากความชราภาพ มันก็จะมาตามกาลเวลาของมันเองเป็นเรื่องปกติ ความเสื่อมอย่างที่สองก็คือเสื่อมเพราะความเจ็บไข้ได้ป่วย เวลาคนเราเนี่ยเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานะสุขภาพร่างกายมันก็ไม่แข็งแรงเหมือนกับคนที่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ท่านก็มองว่าอันนี้ก็เป็นความเสื่อมอีกประการหนึ่ง เพราะงั้นเนี่ยคนที่เกิดความเสื่อมในส่วนของชีวิตเนี่ยก็เกิดจากความเจ็บไข้ได้ป่วยได้ ความเสื่อมประการที่สามก็คือความเสื่อมที่เกิดจากการขาดโภคทรัพย์ เพราะงั้น ในการดำเนินชีวิตของคนเราเนี่ยยิ่งสมัยปัจจุบันด้วยแล้ว ทรัพย์สินเงินทองก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การดำเนินชีวิตมีความสะดวกสบายแต่ถ้าหากว่าไม่มีทรัพย์สินเงินทอง ข้าวของเครื่องใช้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความเสื่อม ชีวิตมันก็อยู่ยากชีวิตมันก็จะ ไม่สะดวกสบายนี่เป็นมุมมองของท่านซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยนั้น และประการสุดท้ายความเสื่อมที่เกิดจากญาติ หมายความว่าคนเราเนี่ย จะดำเนินชีวิตอยู่ได้ มีความสะดวกราบรื่นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนั่นก็คือว่าต้องอาศัยญาติมิตรเพราะในคราวที่เราเกิดความ เกิดความลำบากเกิดความเดือดร้อนเนี่ยญาติมิตรของเรานั้นก็เป็นปัจจัยส่วนสำคัญที่จะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้เพราะงั้นใครก็ตามที่ไม่มีญาติมิตรหรือเสื่อมจากญาติมิตรแต่กับญาติมิตรไปแล้วเนี่ยมันก็จะ ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างสะดวกราบรื่นได้ สี่ส่วนนี้ก็เป็นมุมมองที่พระเจ้าโกรัพยะ ท่านพูดให้กับพระรัฐบาลฟังว่า คนส่วนใหญ่นั้นเกิดจากความเสื่อมสี่ประการดังที่กล่าวไปแล้ว จึงทำให้ชีวิตนั้นไม่สะดวกสบาย ไม่ราบรื่นไม่แข็งแรงไม่ประสบความสำเร็จ แต่ตัวท่านเองนั้นทำไมออกบวชซึ่งในคลิปต่อไปก็จะได้กล่าวถึงมุมมองของท่านพระรัฐบาลว่าทำไมท่านถึงออกบวชสำหรับวันนี้ เราท่านทั้งหลายควรจะได้พิจารณาว่าตัวเราเองนั้นเกิดความเสื่อมในส่วนไหนบ้างเราจะได้มีเวลาเตรียมความพร้อมในการที่จะรับมือกับความเสื่อมที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพของเราก็ตามเรื่องเกี่ยวกับญาติมิตรของเราก็ตามเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองก็ตาม แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ สังขารร่างกายที่เป็นวัยของเรา ที่มันจะมาถึงเมื่อเราอายุมากขึ้นมากขึ้นไปแล้วก็หวังว่าท่านสาธุชนทั้งหลายจะเตรียมรับมือกับสิ่งเหล่านี้ ให้ ประสบปัญหาได้น้อยที่สุดขออำนวยพร